สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเดินหน้าอาเซียนในค่ำคืนนี้อยู่กับผมเจษฎาสารทองครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะและดิฉันพินทุออนอยู่ไทวันนะคะ ช่วงอาเซียน Direct วันนี้นะคะ เราจะต่อสายตรงไปที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะไปพูดคุยกับคุณซากิโกะนะคะ
ครับ
เกี่ยวกับการเสด็จพระราชดำเนินไปยังประเทศญี่ปุ่นของเจ้าชายวิลเลียมค่ะ
แต่ก่อนที่เราจะไปประเทศญี่ปุ่นกันนะครับมาดูพาดหัวข่าวของอาเซียนใน ASEAN Headlines กันก่อนครับ สำหรับ ASEAN Headlines ข่าวแรกนะครับวันนี้เนี่ยเราจะไปกันที่ประเทศฟิลิปปินส์นะอย่างที่เราทราบกันดีว่าฟิลิปปินส์เนี่ยส่งแรงงานออกไปต่างประเทศเยอะทีเดียวนะฮะตอนนี้เนี่ยก็มีมาตรการใหม่ๆเพราะว่าออกไปแล้วเนี่ยก็มีปัญหากับนายจ้างกันบ้างก็มีในหลายๆประเทศนะครับล่าสุดนะครับทางรัฐบาลของประเทศฟิลิปปินส์เนี่ยก็ออกมาบอกว่าจะให้คนในประเทศของเขาเนี่ยโดยเฉพาะที่ไปทำงานต่างประเทศเนี่ยมี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
Facebook กันทุกคนเลยนะครับอันนี้มาจากหนังสือพิมพ์ The Philippine Star ของประเทศฟิลิปปินส์ครับพาดหัวข่าวเอาไว้บอกว่า POEA Maids must have Facebook accounts นะฮะไปติดตามเรื่องนี้กันครับสำหรับ POEA เนี่ยนะครับก็เป็นหน่วยงานทางด้านแรงงานของประเทศฟิลิปปินส์นะฮะย่อมาจาก The Philippines นะครับ Employment Overseas Employment Administration นะครับหรือว่า POEA เนี่ยนะครับก็เป็นคนที่ดูแลเรื่องแรงงานต่างชาติของประเทศฟิลิปปินส์นะฮะก็ออกมากำหนดนะฮะบอกว่าตอนนี้เนี่ยจะให้
ค่ะ
maids นะหรือว่าคนที่เป็นเหมือนเป็นคนที่ทำการบริการรับใช้ในบ้านเนี่ยนะครับที่ออกไปต่างประเทศเยอะแยะมากมายเนี่ยนะครับจำเป็นจะต้องมีการเปิด
ค่ะ
Facebook Account ด้วยนะฮะเพราะอะไรครับเพราะว่าเป็นการประมวลการทำงานของแม่บ้านนะฮะแล้วก็ยังจะเป็นการติดตามบริษัทจัดหางานด้วยที่สำคัญเนี่ยนะเวลาที่มีปัญหาอะไรเนี่ยจะได้สามารถติดต่อสื่อสารได้สมมติว่าตัวของ
ค่ะ
maid เองเนี่ยมีปัญหาอะไรกับนายจ้างอย่างเงี้ยจะได้สื่อสารได้โดยตรงเลยนะครับอีกเรื่องหนึ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงเช่นเดียวกันก็คือสมาคมคลินิกการแพทย์สำหรับแรงงานที่ทำงานอยู่ในต่างประเทศนะฮะหรือว่า
ค่ะ
AMCOW เนี่ยซึ่งก็มีการประกาศก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับว่า ก่อนหน้านี้นะฮะคือแรงงานฟิลิปปินส์เนี่ยถ้ามีปัญหาด้านสุขภาพอะไรเนี่ยจะต้องไปหาคลินิกนะฮะซึ่งคลินิกจะต้องเป็นของฟิลิปปินส์เท่านั้นที่อยู่ในต่างประเทศทีนี้มันก็มีความลำบากขึ้นมาไงฮะทำให้ตัวองค์กรนี้ก็ออกมาเรียกร้องนะโดยเฉพาะที่ทำงานอยู่ในตะวันออกกลางเนี่ยบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยทางหน่วยงานภาครัฐของฟิลิปปินส์เนี่ยควรจะอนุญาตให้แรงงานของฟิลิปปินส์เนี่ยที่ทำงานอยู่ในตะวันออกกลางเนี่ยสามารถตรวจสุขภาพที่คลินิกใดก็ได้ไม่จำเป็นจะต้องเป็นของรัฐบาลฟิลิปปินส์เท่านั้นอันนี้ก็ถือเป็นความพยายามนะครับของรัฐบาลฟิลิปปินส์เนี่ยจะอำนวยความสะดวกให้กับคนฟิลิปปินส์ที่ทำงานอยู่ในต่างประเทศเพราะว่ากลุ่มคนเหล่านี้เนี่ยนะฮะทำรายได้ส่งกลับมาให้ประเทศมหาศาลเลยทีเดียวอันนี้ก็เป็นเรื่องราวจากฟิลิปปินส์ครับ
ค่ะ ค่ะ มหาศาลนะคะ ค่ะจากประเทศฟิลิปปินส์นะคะ เราไปต่อกันที่ประเทศเวียดนามนะคะ
ครับ
มีพาดหัวนะคะ บอกว่า District in Central Vietnam to reward those reporting littering tourist bartering ค่ะ ก็คือว่า ที่เขตไฮจัวนะคะข้างเมืองดานังของประเทศเวียดนามเนี่ยเขาประกาศว่าจะมอบเงินรางวัลตอบแทนกว่า9ล้าน9ดอลลาร์สหรัฐนะคะหรือว่าประมาณ300
ครับ
บาท ซึ่งอันนี้เนี่ยก็เป็นหนึ่งในมาตรการเพื่อจูงใจประชาชนในพื้นที่นะคะเพื่อคอยเป็นหูเป็นตาให้กับภาครัฐในการช่วยการรักษาภาพลักษณ์ด้านการท่องเที่ยวของประเทศด้วยค่ะอาจารย์ก็คือว่าเขาจะมอบเงินรางวัลนี้แหละค่ะให้กับประชาชนแล้วก็รวมถึงนักท่องเที่ยวที่คอยแจ้งเบาะแสหรือว่าข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับบุคคลที่ประพฤติตนไม่เหมาะสมนะคะที่จะกระทบต่อภาพลักษณ์การท่องเที่ยวของประเทศ
ครับ
อย่างเช่นการทิ้งขยะในที่สาธารณะค่ะรวมไปถึงพวกขอทานด้วยนะคะที่จะมารบกวนนักท่องเที่ยวต่างชาติด้วยการคะยั้นคะยอให้ซื้อสินค้าต่างๆอันนี้ก็จะสร้างความรำคาญใจให้กับนักท่องเที่ยวนะคะรวมถึงการโฆษณาต่างๆโดยไม่ได้รับการอนุญาตด้วยซึ่งหากข้อมูลที่ถูกแจ้งไปถูกต้องเนี่ยนะคะผู้แจ้งเนี่ยก็จะได้รับเงินรวมถึงรางวัลอื่นๆเพื่อเป็นการชื่นชมอีกด้วยค่ะ
ครับ เป็นการจูงใจนะฮะ
ใช่ค่ะให้แต่ละคนเนี่ยรู้สึกว่ารักประเทศแล้วก็คอยดูแลภาพลักษณ์ของประเทศด้านการท่องเที่ยวด้วย
ครับ อืม ครับ
ค่ะนอกจากนี้นะคะคณะกรรมการประชาชนของเขตไหจัวเนี่ยเขาก็ยังมีการตั้งสายด่วนฮอตไลน์ด้วยเพื่อให้ประชาชนเนี่ยนะคะสามารถโทรศัพท์มาแจ้งเบาะแสได้ตลอด
อืม
24 ชั่วโมงเลยโดยจะเริ่มตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไปนะคะก็คือเดือนมีนาคมนี้เอง
ครับ
รวมถึงการจัดตั้งคณะทำงานพิเศษด้วยค่ะที่จะปฏิบัติหน้าที่ตลอดทั้งวันเพื่อปราบปรามผู้ที่มีพฤติกรรมไม่เหมาะสมเหล่านี้นะคะด้วยการปรับเงินค่ะซึ่งตอนนี้เนี่ยแม้ว่าจะยังไม่มีการกำหนดอัตราเงินที่จะปรับกับผู้กระทำความผิดนะคะแต่ในช่วงเทศกาลตรุษเวียดหรือว่าเต็ดเนี่ยนะคะทางการเขาก็ได้มีการปรับเงินกับเจ้าของลานจอดรถแห่งหนึ่งค่ะที่มีการเรียกเก็บเงินค่าจอดรถเกินราคาโดยปรับเป็นเงิน
ครับ
1,049 ดอลลาร์สหรัฐนะคะหรือว่าเกือบ 34,000 บาทเลยทีเดียวค่ะอาจารย์
ครับอันนั้นก็เป็นเรื่องของการท่องเที่ยวในเวียดนามนะอันนี้ก็เป็นความพยายามจะดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามาใช่ไหมฮะมาต่อกันเรื่องการท่องเที่ยวนะครับแต่ว่าไปดูกันที่ประเทศมาเลเซียกันบ้างก่อนหน้านั้นนะครับมีกฎออกมาในรัฐตรังกานูเกี่ยวกับการแต่งตัวของนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะต่างชาติเนี่ยนะครับแต่ว่าออกมาได้ไม่นานนะก็มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็ดึงออกไปในที่สุดครับไปติดตามเรื่องนี้นะครับจากหนังสือพิมพ์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
The Star ของมาเลเซียนะครับพาดหัวข่าวเอาไว้บอกว่าตรังกานู website takes down article on tourist dress code นะฮะเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเว็บไซต์ของรัฐบาลท้องถิ่นของรัฐตรังกานูของมาเลเซีย ซึ่งก็เป็นอีกรัฐหนึ่งนะครับที่มีคนไปท่องเที่ยวกันเยอะอย่างชายหาดเนี่ยที่เราดูในรูปนะคุณพินทุออนก็สวยมากเลยนะแต่ว่า
ค่ะ
เมื่อวันอาทิตย์เนี่ยก็มีการออกเป็นบทความเผยแพร่กฎหมายใหม่ออกมาที่ห้ามนักท่องเที่ยวเนี่ยสวมใส่เครื่องแต่งกายที่ไม่เหมาะสมในรัฐตรังกานูแต่ว่าต่อมาอีกไม่นานนะครับในเวลาเที่ยงคืนเนี่ยบทความดังกล่าวเนี่ยก็ถูกลบออกไปโดยที่ไม่มีการแจ้งเหตุผลแต่ว่าในเนื้อหาเนี่ยนะครับที่มีเว็บไซต์อื่นเนี่ยได้ระบุเอาไว้บอกว่าเจ้าตัวบทความนี้นะครับก็ระบุว่า สภาอิสลามและมรดกมาเลแห่งรัฐตรังกานูหรือว่าไมแดมและรัฐบาลท้องถิ่นของตรังกานูเนี่ยได้ร่วมประชุมกันเพื่อจัดทำคู่มือการแต่งกายของนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางมารัฐตรังกานูก่อนที่จะแจกจ่ายไปยังหน่วยงานด้านการท่องเที่ยวของมาเลเซียทั้งหมดนะฮะรวมถึงสำนักงานใหญ่ที่อยู่ในประเทศเพื่อนบ้านอย่างเช่นสิงคโปร์อินโดนีเซียแล้วก็ไทยด้วยโดยก็จะมีการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการนะฮะซึ่งแน่นอนเนี่ยอันนี้ก็จะบ่งบอกนะแล้วก็ระบุด้วยว่าคนต่างชาติเนี่ยโดยเฉพาะสุภาพสตรีเนี่ยจะต้องแต่งตัวอย่างไรซึ่งอันนี้ก็น่าจะสร้างความลำบากใจให้กับคนที่จะมาท่องเที่ยวไม่ใช่น้อยทีเดียวอันนี้ก็สอดคล้องนะไม่ใช่กรณีแรกที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็มีเหมือนกันนะที่รัฐยะโฮเนี่ยนะครับก็มีลักษณะนี้เกิดขึ้นมาเช่นเดียวกันแล้วก็ก่อให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์เช่นเดียวกันนะฮะก็มีการพูดว่าตอนนั้นเนี่ยมีกฎหมายออกมาในทางรัฐยะโฮเนี่ยที่เป็นสภาศาสนาอิสลามที่มีแผนปรับเงินผู้หญิงมุสลิมนะที่ไม่สวมใส่ผ้าโพกศีรษะเนี่ยเป็นเงินประมาณ700
ค่ะ
บาทต่อการกระทำผิดครั้งแรกแล้วก็มีกฎอื่นๆอีกตัวอย่างเช่นถ้าซ้อนมอเตอร์ไซค์แล้วเนี่ยคนที่มาซ้อนเนี่ยไม่ใช่คู่สมรสเนี่ยผู้ชายหรือผู้หญิงนะก็จะถูกปรับในราคาที่แตกต่างกัน
ค่ะ
อย่างไรก็ดีนะครับทางประธานสภาศาสนาอิสลามของรัฐยะโฮก็ออกมาปฏิเสธข้อมูลดังกล่าวว่าไม่เป็นความจริงแล้วก็เป็นฝีมือของผู้ไม่ประสงค์ดีที่พยายามจะทำลายภาพลักษณ์ของทางสภานะฮะดังนั้นเนี่ยก็เตือนด้วยว่าคนที่ได้รับข้อมูลเหล่านี้เนี่ยนะครับก็ต้อง ดูแลแล้วก็คอยจะดูให้ดีๆว่าเอ๊ะจริงไหมไม่จริงไหมไม่ใช่ว่าดูแล้วก็เชื่อกันไปนะฮะ
ค่ะนั่นก็เป็น
ครับ
ASEAN Headline ทั้งหมดในวันนี้นะคะเดี๋ยวช่วง ASEAN Direct ค่ะเราจะต่อสายตรงไปพูดคุยกับคุณซากิโกะที่ประเทศญี่ปุ่นกันค่ะ
こんにちは。
こんにちは。
こんにちは。Hello, hi.
Hi. Hi. So please tell us the story that you've got for us. That's about the trip of Prince William in Japan, right?
Yes,
Okay.
Great Britain's Prince William came to Japan on Friday, and on Saturday he traveled to an indoor playground for children in Fukushima Prefecture's Motomiya City.
Mm-hmm.
Well, Motomiya is far enough from the crippled nuclear plant and was not designated as an evacuation zone following the nuclear accident.
Mm-hmm.
But the city has created the indoor facility for local children who have been encouraged not to play outside due to radiation fears.
Mm-hmm. Mm-hmm.
And on Saturday night, William stayed at the traditional ryokan inn in Fukushima, and he dressed in yukata, and he dined with Prime Minister Abe on locally produced Japanese dishes.
Mm-hmm.
And Prince William stood atop a hill Sunday in Miyagi Prefecture, well stretched below him barren land known as the Bay of Destruction, where a tsunami swept ashore 4 years ago. And he laid a bouquet near the shrine gate that overlooks the bay to commemorate the victims of the nearly 19,000 people who died in the March 2011 earthquake and tsunami, and nearly 3,300 were residents of the coastal town of Ishinomaki.
Mm-hmm.
And he also toured the museum of a local daily newspaper, the Ishinomaki Hibi Shimbun,
Mm-hmm.
and because the reporters at the paper continued writing with pens after the quake caused a blackout and the shut down their printing presses.
Mm-hmm.
So, basically he went to the Tohoku region for the tour.
Okay, and he already left Japan to China, right?
Yes, he did.
Okay. So how about the social reaction and media reaction in Japan towards this trip?
Well, people are so excited because, he looks like his mother, Diana.
Mm.
And his trip was very meaningful, actually. Well, 20 years ago, Diana wanted to visit the Kansai area
Mm-hmm.
where another big earthquake hit. But she never made it
Mm.
because the security reason.
Mm-hmm.
But 20 years after, 2015, her son, the William, visited Tohoku area on behalf of, Diana.
Mm-hmm.
So people really
That's very meaningful, right?
loved him. Yes, very thankful.
Okay. Thank you very much for joining us this evening.
Okay.
Okay, bye.
Bye.
Bye-bye. Thank you.
ก็เป็นเรื่องที่เป็นประวัติศาสตร์นะครับหน้าหนึ่งของประเทศญี่ปุ่นเลยก็ว่าได้
ค่ะ
เพราะว่าพระราชวงศ์ของอังกฤษเนี่ยก็ไม่ได้เสด็จเยือนไปที่ญี่ปุ่นเนี่ยนานแล้วนะครับซึ่งการเยือนในครั้งนี้ของเจ้าชายวิลเลียมเนี่ยท่านก็ได้เสด็จไปที่ตอนเหนือของประเทศญี่ปุ่นเนี่ยนะครับซึ่งประสบกับภัยสึนามิในปี
ค่ะ ค่ะ
2011 ก็ได้ทำกิจกรรมหลาย ๆ อย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นการนอนเรียวกังแบบญี่ปุ่น
ค่ะ
การใส่ชุดยูกาตะนะแล้วก็ได้มีเสวยพระกระยาหารค่ำนะครับกับผู้นำของประเทศญี่ปุ่นด้วยนะฮะที่สำคัญเนี่ยเมื่อสักครู่บอกว่าทางสื่อญี่ปุ่นแล้วก็คนญี่ปุ่นเนี่ยตื่นเต้นมาก
ใส่ยูกาตะด้วยค่ะ
เพราะว่า 20 ปีก่อนหน้านี้นะเจ้าหญิงไดอาน่าเนี่ยทรงมีพระราชประสงค์ที่จะเสด็จเยือนคันไซของประเทศญี่ปุ่นหลังจากที่มีแผ่นดินไหวที่โกเบ
ค่ะ ค่ะ
แต่ก็ไม่สำเร็จไม่ได้เกิดขึ้นนะหลังจากนั้นเนี่ยพระองค์ชายนะก็ได้เสด็จมาเจ้าชายวิลเลียมก็เสด็จมาสำเร็จนะครับตอนนี้ก็ท่านก็เสด็จออกจากญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ไปที่ประเทศจีนแล้ว
ค่ะ
ซึ่งก็เป็นครั้งประวัติศาสตร์เช่นเดียวกัน เพราะว่าในรอบ
ค่ะ
30 ปีนี้นะครับไม่มีพระราชวงศ์วินเซอร์ สมาชิกพระองค์ไหนเลยที่เสด็จไปเยือนประเทศจีนนะฮะอันนี้ก็ถือว่าเป็นการกระชับความสัมพันธ์อันดีนะครับของทั้งญี่ปุ่นแล้วก็ของจีนกับอังกฤษด้วยครับ
ความสัมพันธ์ทางการทูตค่ะ ค่ะนั่นก็เป็นอาเซียน Direct ของวันนี้นะคะช่วงต่อไปนะคะอาจารย์จะไปพูดถึงเรื่องของการสัก
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยประเทศไทยเราเนี่ยการสักถูกกฎหมายนะคะแต่ว่าที่ประเทศเกาหลีใต้ค่ะการสักนี้ถือว่ายังผิดกฎหมายอยู่นะคะซึ่งตอนนี้ค่ะธุรกิจการสักแบบใต้ดินก็กำลังได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายทีเดียวเราไปติดตามเรื่องนี้นะคะจากรายงานของคุณทศพลใจสำริดผลค่ะ
ครับ
사실 그 고통이 중독이라고 생각은 하진 않고 그런 거라고 생각해요. 흰 도화지가 있는데 거기다가 그림을 하나 그리기 시작하면 그림을 완성을 해야 되잖아요. <laughs> 그런 것처럼 빈 몸에다가 타투 하나 새기면은 나머지가 다 빈 공간으로 보이고 이거를 채우고 싶다는 마음이 되게 강하게 드는 건 맞는 것 같아요.
นี่เป็นมุมมองของนายซูฮุนวุง นักศึกษาชาวเกาหลีใต้วัย 19 ปี ที่ผลักดันให้เขาเดินหน้าสักลวดลายต่างๆ ลงบนร่างกาย ทั้งที่ร่างกายยังไม่เติบโตเต็มที่ และแฟนสาวของเขา ซึ่งแรกเริ่มก็ไม่เข้าใจว่าจะสักไปทำไม จนตอนนี้ทำใจยอมรับได้แล้ว เมื่อคิดถึงรอยสัก ทัศนคติเดิมของชาวเกาหลีใต้จะมองไปถึงองค์กรอาชญากรรม และสิ่งผิดกฎหมาย แต่ทุกวันนี้กระแสการสักได้รับความนิยมมากขึ้น จนทัศนคติด้านลบเริ่มเลือนหายไป จากนั้นมานักกีฬาและศิลปินเกาหลีหลายคนทยอยสักร่างกายกันมากขึ้น
저희 샵인 데
แต่ศิลปินนักสักฉายา Tattoo Six
여기 보시 면 뭐
ถึงวันนี้ยังต้องเปิดธุรกิจอย่างหลบซ่อน
일 반 저희 샵 같은 경우는 간판 같은 게 없고 외관상으로 이렇게 봤을 때 전혀 타투샵인지 알아볼 수 없는데, 그 이유는 한국은 아직 타투가 불법이고 그래서 한국의 모든 아티스트들 대부분들이 이런 식으로 작업실을 사용합니다.
손은 보시 면은
ทัศนคติต่อรอยสักเริ่มเปลี่ยนแต่กฎหมายไม่ได้เปลี่ยนตาม
손 모양 이 W 모양을 하고 있는데 제
รัฐบาลเกาหลีใต้ได้กำหนดให้แพทย์ที่มีใบอนุญาตเท่านั้น
손 언니의 W 기도하고 나 서 저를 나타 내는 의미로 손을
ที่ลงเข็มสักได้ ดังนั้นศิลปินนักสักในเกาหลีใต้จึงไม่ต่างอะไรกับวงการใต้ดิน แม้จะผิดกฎหมาย แต่ตราบใดที่ไม่สร้างความวุ่นวาย ทางการก็จะไม่มาข้องแวะ
그 대법원에서 그 타투 행위를 하는 것은 국민들의 인체에 부작용을 가져올 수 있는 의료 행위로 보고 있습니다. 현행 의료법상 의료 행위는 면허를 받은 의사, 의료인 등만이 할 수가 있기 때문에 의사 면허를 취득하지 못한 타투인들이 하는 것은 의료법상 불법에 해당됩니다.
การสักด้วยเข็มที่ไม่ได้รับการฆ่าเชื้อโรคอย่างถูกต้อง อาจนำไปสู่โรคไวรัสตับอักเสบ รวมถึงโรคเอดส์ได้ แต่นายจางจุนฮุก เจ้าของร้านสักแทททูอิซึมในกรุงโซลมองว่า เป็นเรื่องตลกที่คนอยากสักต้องไปโรงพยาบาล จนเมื่อ 5 ปีก่อน เขาถูกตำรวจสุ่มตรวจ และนำตัวขึ้นศาล เสียค่าปรับเกือบ 10,000 บาท และรอโทษจำคุก 1 ปี แต่เขายังเดินหน้ากิจการสักต่อไป เช่นเดียวกับร้านสักที่เพิ่มจำนวนขึ้นต่อเนื่องโดยลูกค้าส่วนใหญ่จะรู้จักร้านกันแบบปากต่อปาก แต่ก็มีข่าวดีเช่นกัน เพราะเมื่อปลายปีที่แล้วในที่สุดรัฐบาลเกาหลีใต้ มีแนวโน้มพิจารณาให้ร้านสักเป็นธุรกิจถูกกฎหมาย แต่ไม่ระบุขอบเขตเวลาที่แน่ชัด ซึ่งระหว่างนี้ผู้หลงใหลการสักอย่างซูฮุนวุง คงต้องใช้บริการใต้ดินต่อไป ตามความตั้งใจว่าจะสักให้ทั่วทั้งตัว แม้ว่าอาจจะขัดใจคนในครอบครัวก็ตามทศพลชัยสำริดผล ทีมข่าวอาเซียนสปริงนิวส์รายงาน
ค่ะการสักก็เป็นศิลปะประเภทหนึ่งนะคะเพิ่งทราบนะคะว่าการสักที่ประเทศเกาหลีใต้นี่ถือว่าผิดกฎหมาย
ครับ ครับนะก็มีเรื่องที่น่าสนใจในอาเซียนแล้วก็ประเทศคู่ค้าเราก็จะนำมาฝากในสกู๊ปแบบนี้อยู่เรื่อยๆนะครับแต่ก่อนที่เราจะหมดหน้าที่กันไปในค่ำคืนนี้นะครับผมก็มีเพลงจากผู้สื่อข่าวของญี่ปุ่นของเราเนี่ยนำมาฝากชื่อเพลงนี้ยาวสักนิดนึงนะชื่อว่ายูเมโนะอุคิโยนิไซเตมินะ
ค่ะ ค่ะ
โดยศิลปินที่เป็นเกิร์ลกรุ๊ปชื่อดังของที่นั่นนะครับที่ชื่อว่า
ค่ะ
Momoiro Clover Z นะครับชื่อเพลงยาวขนาดนี้เนี่ยจะไพเราะขนาดไหนเดี๋ยวต้องไปติดตามกัน ในวันนี้เราสองคนหมดหน้าที่ลงแล้วนะครับกลับมาพบกับเดินหน้าอาเซียนได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ